สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับกับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอพาทุกท่านนะครับ มารีวิวเจ้าตัว เคสฟิล์มป้องกันหน้าจอและสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของ เคสนะครับที่เรา สั่งซื้อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเคสฟิล์มป้องกันนะครับ หน้าจอและสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้เป็นตัวที่เราสั่งซื้อมาเพื่อจะ ใช้นะครับเนี่ยครับก็คือเป็นเคสที่แปลงจากiPhone 10 หรือว่า iPhone XS นะครับให้กลายเป็นiPhone 13 Pro อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเคสก็จะเป็นสีดำนะครับที่ผมสั่งมาเนาะ นี่ครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบล็อกตัวนี้ นะครับ ทีนี้ในเซตนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น glass film นะครับ ก็คือเป็นตัว camera lens นะครับ ก็คือเป็นตัวที่จะสามารถแปลงนะครับให้เป็น iPhone 15 Pro หรือว่า 13 อะไรเงี้ยนะครับได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะสามารถดูทำแปลงได้ทั้ง X นะครับ XSM XS Max นะครับ 15 Pro Max นะครับ XR 15 Pro Max นะครับเป็น 11 เป็น 15 Pro Max แล้วก็ 12 เป็น Pro Max นะครับสำหรับของเราก็จะเป็น XXS Max นะครับเปลี่ยนเป็น 15 Pro Max นั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีตัว ทำความสะอาดแล้วก็ตัวประกอบเลนส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำยาทำความสะอาดนะครับ และพร้อมกับตัวผ้าเปียกผ้าแห้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น wiper นะครับ ตัวเบอร์ 1 เบอร์ 2นะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับมาดูที่ตัวเลนส์เลนส์ก็จะมีกาวแปะใช่ไหม เนี่ยครับจะมีกาวแปะด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็น สติกเกอร์นะครับเป็น อะไรเนี่ย 200M ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นเลนส์หลอกนะ อันนี้เป็นเลนส์หลอกนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลนส์จริงนะครับ อันนี้เป็นเลนส์หลอกนะ วิธีการใส่นะครับก็ ถอดไอตัวเคสตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งที่ผมสั่งซื้อมาเป็นเคสสีดำนะครับของ XS นะครับ แล้วก็นะครับเอาตัวนี้ออกมานะครับ นี่ เห็นไหม <coughs> เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปในตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม จะมีร่องนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีร่องนะครับ เป็นมีร่องแล้วก็ให้เราใส่ตามร่องนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีร่องเหมือนกันเนาะ โอเค ใส่ผิดทางนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็แกะออกแล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราแปะเข้าไปนะครับ มันก็จะติดข้างหลังโทรศัพท์ไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ถ่ายเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมดูว่าหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ